เวทีมวยกับคุณยายนะคะ วันนี้คุณยายจะเป็นกรรมการ คุณยายบอกให้นั่งรอ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งลูกอีกสักห้านาทีได้เวลาเดี๋ยวยายจะเรียก นั่งรอเดี๋ยวนี้เดี๋ยวให้พักผ่อนก่อนเดี๋ยวเราจะได้โชว์ เอฟ ซี ว่าการชกมวยระหว่างทองดำกับทองแดงเป็นยังไงเนาะลูกเนาะเอานอนพักไปก่อนลูก ทองดำทองแดงลุกขึ้นก่อนลูกลุกขึ้นมา อ่ะเตรียมพร้อมเราจะได้เวลาชกแล้ว ทางนี้ลูกมา อ่ะทองดำมา เตรียมพร้อมฟังนะทองแดงเอาก่อน แล้วค่อย เวลาเวลานั้นอย่าไปกัดน้องแรง อันนี้กัดโชว์ เอฟ ซี โอเคไหมทองดำล่ะว่าไง พร้อมยังลูก พร้อมยังอ่ะพร้อมแล้วนะ พร้อมแล้วเตรียมอ่ะทองแดงเตรียมนะ เข้าใจไหมที่ยายบอกนะ เวลาเวลานั้นอย่ากัดกันแรงแค่ลองเฉยๆนะยายอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่งยายให้ซ้อมเฉยๆ เอาเอาถ้างั้นกรรมการเริ่มต้นเอาเลย เอาเลย ไล่เจ๊หนึ่งครับเอาตอนนี้กำลังต่อสู้กันครับเอาทองแดงทองแดงกัดทองดำทองดำกัดทองแดง เอาทองแดงทองแดงครอบคอทองดำทองแดงครอบคอทองดำทองดำทองดำกัดขาทองแดงไว้กัดขาทองแดงไว้เตรียมปล่อยเตรียมปล่อยเย็บเย็บเย็บ เย็บเย็บทองแดงเย็บ ทองดำกัดต่อหงายท้องครับเอาทองแดงกัดกัดหูกัดคอทองดำ ทองดำนอนคว่ำทองแดงกัดหูทองดำกัดทองแดงต่อทองแดงงับคอทองดำ โอ้โหมวยนี้คู่เอกคู่เอกจริงๆไม่ยอมออกกันง่ายเอาละใครจะชนะเดี๋ยวมาดูกันระหว่างทองดำกับทองแดงเอากัดไปเอาเลย เอาทองแดงจุ๊บเอา เอากัดคออีกทองดำหงายอย่างเดียว ทองแดงลุกขึ้นสู้เอากัดหูกัดหูดึงหูดึงหูดึงหูทองแดงลุกทองดำลุกขึ้นสู้ทองดำสู้เออ เอา เอาดูสิใครจะชนะเอาทองดำขึ้นสู้เอาทองดำทองแดงกัดคอทองดำทองดำกัด ทองได้ ทองดำกำลังมีโมโหทองแดงลุกฮือขึ้น เอาละ ใครเป็นกรรมการ ยายเป็นกรรมการเหรอพอยังเอาออกมาออกมา พอก่อนลูกพอก่อน น่ะพอ